ประธานของภาคเจ็ดครับกำลังเดินทางมายังห้องประชุมครับขออนุญาตเข้าสู่ในประชุมเลยนะครับ การปิดล้อมตรวจค้นครั้งที่สี่ครับ เรื่องที่สี่เรื่องอื่นๆเรื่องที่ห้าข้อสั่งการของท่านประธานครับ ที่ประชุมพร้อมผมขออนุญาตเข้าสู่ประชุม
ผู้การหรือผู้การจังหวัดนะครับ แล้วก็ หัวหน้าสถานีทุกท่านนะครับ ในสังกัดภาคเจ็ดนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุม การขับ
สองครับเรื่องเพื่อทราบครับ เรื่องที่สองเรื่องเพื่อทราบครับเป็นข้อสั่งการจากการประชุมครั้งก่อนครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งมีข้อสั่งการของท่านประธานทั้งหมด ห้า ข้อครับ โปรแกรม ไอ ทู พร้อมขยายเครือข่ายเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่องและจริงจังอย่างละเอียดซึ่งจะต้องมีข้อมูลโทรศัพท์ต่อไปเรื่องที่สามครับผลการปฏิบัติในการปิดล้อมตรวจค้น เป้าหมายในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดครั้งที่สี่ครับช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับโดยจะขอให้หน่วยระดับกองบังคับการได้รายงานผลปฏิบัติ ตามหน่วยดังต่อไปนี้ครับเดี๋ยวแรกขอเชิญกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรีเปิดไมค์ด้วยครับ ไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ครับถูกต้องครับเชิญกาญจนบุรีครับ
ครับเรียนท่านประธานท่านที่ผ่านมานะครับ มีการดำเนินการทั้งหมด สิบเก้า เครือข่าย เจ็ดสิบสี่ เป้าหมายนะครับสำหรับผลการดำเนินการสามารถดำเนินการได้จับกุม ได้ หนึ่งร้อยสิบสอง รายผู้ต้องหา หนึ่งร้อยสิบสาม คนนะครับ ทรัพย์ที่ของกลางที่ทำการตรวจยึดได้เป็นเงิน ประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาทครับสำหรับของกลางที่ทำการดำเนินการทำการตรวจยึดได้เนี่ยเป็นยาบ้า สี่แสนหนึ่งหมื่น เม็ดเศษนะครับ แล้วก็ยาไอซ์เก้ากิโลเฮโรอีนแปดกรัมครับ ครับต่อไปครับ เราทำการสืบสวนเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบนำเข้ายาเสพติดในบริเวณช่องทางชายแดนนะครับ ก่อนหน้านี้มีการจับกุมเป็นรายเป็นแสนเม็ดนะครับ ก็ทราบว่าแผนประทุษกรรมของคนร้ายเนี่ยก็จะมีการนำเอา ยานพาหนะเข้าไปในฝั่งตรงข้าม ฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็ไปแปลง ซุกซ่อนนะครับยาเสพติดเข้ามานะครับ โดยมี
การปิดล้อมในช่วง หกถึงแปด พฤษภานะครับ ปิดล้อม สิบห้า เครือข่าย ห้าสิบห้า เป้าหมายครับผลการจับกุม ได้ผู้หา สี่สิบเอ็ด รายครับ แยกเป็นจำหน่าย ห้า ราย ครอบครอง สี่ ราย ครอบครองเพื่อเสพ สอง ราย เสพ ยี่สิบสี่ ราย หมายจับ ห้า หมายครับ ของกลาง ยาบ้า ห้าร้อยหกสิบสอง เม็ด ไอซ์ ศูนย์จุดเก้าสามเจ็ด กรัมครับ ยึดทรัพย์ รวมมูลค่า ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ขอจบคำ
แล้วมีผลการจับกุมเป็นการจับกุมยาเสพติดรายสำคัญหนึ่งคดีในพื้นที่ของสภ.บางสะพานน้อย นะครับ คือเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมเมื่อวานนี้นะครับ เวลาประมาณ สิบหกสามสิบ ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมตัวนะครับนายอัครพัฒน์ หรือเก้าคนเยี่ยมนะครับ อยู่ปากเกร็ดนนทบุรีในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ ยาบ้ายาไอซ์นะครับ โดยมีไว้เพื่อการจำหน่าย โดยกระทำเพื่อการค้าและเสพยาเสพติดของกลางเป็นยาบ้า หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยแปด เม็ด ยาไอซ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าสอง กรัมครับ จับกุมได้ที่บางสะพานน้อยนะครับ แล้วก็ได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน พัน แปดร้อยแปด เม็ดครับ แล้วก็ไอซ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าสอง กรัมครับ
ครับก็ ในการปิดล้อมตรวจค้นครั้งนี้นะครับฝากฝากพี่ต่อช่วย อันดับหนึ่งของจังหวัดนะฮะก็ช่วยให้ผู้จัดการทำประกาศเกียรติคุณรับในวันประชุมเลขาหน่อยแล้วกันนะครับ ยกเว้นรายใหญ่ที่ให้ทางตลก็ยินดีนะครับ แล้วอาวุธปืนได้เท่าไหร่ครับประจวบ
อาวุธปืนทั้งหมด เก้ากระบอกครับ
ครับ ก็
หมายครับ จับกุมดำเนินคดีได้ จับกุมดำเนินคดีได้หนึ่งหนึ่งร้อยสี่คดี ผู้หาหนึ่งร้อยสี่คนครับ แยกเป็นจำหน่ายสิบเอ็ดคดีครอบครองสิบเจ็ดคดีครอบครองเพื่อเสพสิบสี่คดีเสพเพื่อสี่สิบเก้าคดีครับ จับกุมตามหมายจับได้หนึ่งหมาย ของกลางยาเสพติดยาบ้าจำนวนสอง สองพันหก สองพันหกร้อยสิบแปดเม็ดยาไอซ์ ศูนย์จุดห้า กรัมครับ ตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่า สี่แสนสี่หมื่นสองพัน ครับ โดยแยกเป็นทรัพย์สินของกลางหนึ่งเป็นเป็นจำนวนหนึ่งแสนสองสองหมื่นห้าพันครับ ทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องสามแสนหนึ่งหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับมีโดยมีรถยนต์สองคันอาวุธปืนสี่กระบอก เครื่องกระสุนปืนสามสิบสองนัด ทองรูปพรรณอีกหนึ่งรายการครับ ส่วน
ผลการปฏิบัติของจังหวัดราชบุรีดังนี้ครับ เป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดทั้งหมด สิบห้า เครือข่ายครับ เป้าหมายปิดล้อมตรวจค้น หกสิบสาม เป้าหมายครับ ผลการปฏิบัติจับกุมได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย ผู้ต้องหา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนครับ มีจับตามหมายจับได้ สี่ รายครับ คดีเสพได้ หกสิบเจ็ด ราย ครอบครอง สิบเอ็ด ราย ครอบครองเพื่อจำหน่าย สามสิบห้า ราย จำ จำหน่าย แปด รายครับ แล้วก็ความผิด อื่นๆอีก สาม รายเป็นอาวุธปืนครับ ของกลางยาบ้า หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด เม็ด ไอซ์ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง กรัม เฮโรอีน หนึ่งจุดหกสอง กรัม อาวุธปืน สาม กระบอก เครื่องกระสุนปืน ห้าสิบ นัด รถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน และยึดทรัพย์ได้ทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า บาท ในส่วนของวันที่ หก พฤษภาจับได้อีก สามร้อยเก้าสิบสาม เม็ดครับ เป็นของสพสวนผึ้งเช่นกันครับ ขอ ขออนุญาตนำเรียนครับ
และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมพันตำรวจเอกวรพลยิ่งเจริญ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ขออนุญาตนำเรียนท่านประธานนะครับ ในส่วนของการอบรม ไอ ทู นะครับ สมุทรสาครได้ดำเนินการอบรมเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ได้อบรมไปทั้งหมด หก หน่วยนะครับ ประกอบด้วยในส่วนของกองกำกับการสืบ แล้วก็ ห้าสถานีตำรวจครับ สำหรับในส่วนของการปฏิบัตินะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ปิดล้อมตรวจค้น ยาเสพติด เครือข่ายนะครับ ยี่สิบสอง เป้าหมาย สามารถดำเนินการจับกุมได้ทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คดีนะครับ ผู้ต้องหา ห้าสิบสาม คน แยกประกอบด้วยนะครับ คดีจำหน่าย สิบแปด คดี ผู้ต้องหา สิบแปด คน ครอบครอง สิบห้า คดี ผู้ต้องหา สิบห้า คน เสพ สิบสี่ คดี ผู้ต้องหา สิบสี่ คน ครอบครองเพื่อเสพนะครับ จำนวน หนึ่ง คดี ผู้ต้องหา หนึ่ง คน อาวุธปืน
ครับเอา
สามารถดำเนินการจับกุม
เด็กออกจากกลุ่มไปแล้วนะ ออกจากกลุ่มไปแล้ว
ห้าคดีนะครับ แล้วก็ผู้ต้องหา ห้า คน สำหรับหน่วยที่ ดำเนินการ จับกุมนะครับ ได้มากที่สุดคือสภ.บ้านแพ้วครับ สามารถดำเนินการจับกุมได้ทั้งสิ้น สิบหก รายครับ สำหรับในส่วนของ การ ยึดทรัพย์นะครับ ไว้ในการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับสมุทรสาครได้ดำเนินการ ยึดทรัพย์ไว้จำนวนทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ก็ เป็นการยึดทรัพย์ที่เกี่ยวเนื่อง สำหรับในส่วนของการจับกุมยาบ้านะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวสามารถจับกุมได้ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เม็ดนะครับ แล้วก็ เคตามีนจำนวน สองจุดห้าสอง กรัม แล้วก็ไอซ์จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์สอง กรัมนะครับ แล้วก็ปืนสามารถดำเนินการจับกุมได้ จำนวน แปด กระบอกนะครับ กระสุนครับที่บ้านแถวครับ ต่อไปก็คือการจับกุมเมื่อวันที่ หก พฤษภาที่ผ่านมา ในพื้นที่โคกขามในส่วนของกองกำกับการสืบนะครับ ก็ได้จับกุมนายธนากร แล้วก็นายธวัชชัยนะครับ ก็ได้ยาบ้าจำนวนทั้งสิ้น สองพัน แปดร้อยเจ็ดสิบ เม็ดแล้วก็มียา
ครับ
เรียนท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ผมพันตำรวจเอกยิ่งยศ เสริมหน่วยรองการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติ ปิดล้อมตรวจค้นห้วง หกถึงแปด พฤษภาคมนะครับ สิบเจ็ด หน่วยปฏิบัติ จำนวนเป้าหมาย ห้าสิบเก้า เป้าหมาย จำนวนเครือข่าย สิบห้า เครือข่าย ผลการปฏิบัติจับกุมผู้ต้องหา สามสิบหก ราย สามสิบห้า คน เป็นจำหน่าย สี่ราย สี่ คน ครอบครอง สี่ราย สี่ คน ครอบครองเพื่อเสพ สิบเอ็ด ราย สิบเอ็ด คน เสพ เก้า ราย เก้า คน อาวุธปืน สาม ราย สาม คน ดอกไม้เพลิง สาม ราย สาม คน หมายจับ สอง หมาย ของของกลาง หกร้อยสามสิบสี่ เมตร อาวุธปืน สาม กระบอก นะครับ สภ.ที่จับมากสุดคือสภ.สองพี่น้อง สามร้อยสามสิบสี่ เมตรนะครับจำนวนทรัพย์ยึดของกลาง สี่พันสี่ร้อย บาท ห่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึง แปด เมษายน จับกุมคดียาเสพติดได้ หนึ่งร้อย คดี หนึ่งร้อยสี่ คดี ผู้ต้องหา หนึ่งร้อยสี่ คนนะครับจำนวนเครือข่าย ไอ ทู ตั้งแต่ที่เริ่มดำเนินการมา เจ็ดสิบสอง เครือข่าย รอบนี้เพิ่มมาอีก สิบห้า เครือข่าย รวมเป็น แปดสิบเจ็ด เครือข่าย ทำลายเครือข่ายไปแล้ว สิบเอ็ด เครือข่าย คงเหลือเครือข่าย ยี่สิบหก เครือข่าย ขออนุญาตจบการนำเสนอครับ
สืบสวนสอบสวนครับ
เชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานนะครับ ผมพันเอกสุภาพไวยวิพงศ์ครับรองผู้บังคับการศูนย์สืบสวนสอบสวนนะครับ ขออนุญาตรายงานผลการปฏิบัติของกองบังคับการในช่วง หกถึงแปด พฤษภาคม หกหก ครับ มีการกำหนดเป้าหมายในการปิดล้อมตรวจค้นจำนวน สิบเอ็ด เป้าหมายครับ ศาลอนุมัติให้ทำการตรวจค้นได้ สิบเอ็ด เป้าหมายครับ สามารถทำการจับกุมได้ เจ็ด เป้าหมาย เป็นยาบ้าของกลาง สามสิบห้า เม็ดครับ แล้วก็อาวุธปืน สาม กระบอกเครื่องกระสุน หนึ่งร้อยสี่ นัดครับ รวมทั้งสิ้น เจ็ด คดีผู้หา เจ็ด คนนะครับ แล้วผลการปฏิบัติช่วง ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงปัจจุบันที่ผ่านมานะครับ ก็มีการจับกุมร่วมกับพื้นที่ สภ.บ่อพลอยนะครับ จับกุมยาบ้าเครือข่ายในแจ็คท่าไม้ นายปิยพงษ์นุรัตน์ ยาบ้าจำนวน สองพัน เม็ดนะครับ แล้วก็รายที่สองนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับ จับกุมเครือข่ายยาเสพติดจำนวน สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน เม็ดนะครับ ก็ร่วมกับทางสภ.ทองผาภูมินะครับ ผู้หาชื่อนายพิทักษ์หรือดามโมอ่อนนะครับ ก็จะมีการ แถลงข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สรุป สรุปนะครับ ของบก.สืบสวนนะครับ มีทั้งหมด ห้า กองกำกับการนะครับ ก็สามารถทำการจับกุมผู้ต้องหาได้ เจ็ด รายนะครับ ประกอบด้วยผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยสามรายนะครับ แล้วก็เป็นคดียาเสพติดเล็กน้อยบวกอาวุธปืนนะครับจำนวนทั้งสิ้น สี่ รายนะครับ ของบก.สืบสวนนะครับ ขออนุญาตจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ติดตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับ รายงานผลปฏิบัติในภาพของภาคเจ็ดครับ
ครับเรียน ท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับครับผมพลตำรวจตรีปรีดาอิ่มเจริญหัวหน้าชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรภาคเจ็ดครับแทนพลตำรวจโทวรายุทธสุภวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษซึ่งท่านติดภารกิจในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดขอรายงานผลการปิดล้อมตรวจค้นจับกุมเครือข่าย ยาเสพติดในห้วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม ตำรวจภูธรภาคเจ็ดมีการระดมกวาดล้างนำไปสู่การขยายผลตรวจยึดทรัพย์สินโดยมีผลการปฏิบัติดังนี้นะฮะครับ เครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดที่ต้องดำเนินการมีทั้งหมดจำนวน เก้าสิบสาม เครือข่าย ได้ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นจำนวน สี่ร้อยสิบสาม เป้าหมายนะครับ จับกลุ่มผู้ต้องหาทุกข้อกล่าวหาจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบสี่ รายได้ผู้ต้องหาจำนวน เจ็ดร้อยสามสิบหก คนครับ จับกุมคดียาเสพติดข้อหาร้ายแรงจำนวน สองร้อยสามสิบห้า รายครับเป็นข้อหาจำหน่าย หนึ่งร้อยหก ราย ข้อหาครอบครองเพื่อจำหน่ายจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รายครับ จับกุมคดียาเสพติดข้อหาไม่ร้ายแรงจำนวน สี่ร้อยแปด สิบสี่ รายเป็นครอบครองจำนวน หนึ่งร้อยหก รายนะครับ ข้อหาเสพจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย จับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับในภาพรวมความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดจำนวน สิบสอง หมายจับนะครับ ของกลางเป็นยาบ้าที่ตรวจยึดจับกุมได้จำนวน สี่แสนหกหมื่นสองพัน เม็ดเศษครับไอซ์จำนวน เก้าจุดห้า กิโลกรัมครับ เฮโรอีนจำนวน สิบสองจุดเก้า กรัมครับ เคตามีนจำนวน สามจุดห้าสาม กรัมครับตรวจยึดทรัพย์สินมูลค่า สองล้านหนึ่งแสนเศษทรัพย์ของกลางที่ตรวจยึดได้ก็หนึ่งล้านแปดแสนเศษฮะทรัพย์เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดจำนวน สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครับอาวุธปืนที่ได้จำนวนทั้งสิ้นรวม ยี่สิบสาม กระบอกเครื่องกระสุนปืน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นัดครับ ตรวจยึดทรัพย์สินมีรถยนต์จำนวน สอง คันรถจักรยานยนต์จำนวน หก คันครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดขอจบการรายงานครับ
ชนิดที่เป็นมีมีมีสาร ที่เข้มข้นหน่อยก็ราคาเม็ดละประมาณ แปดสิบบาทครับแต่ถ้าคุณภาพไม่ดีก็จะเหลือประมาณสักหกสิบบาทครับ
ผมให้เปรียบเทียบหมายถึงว่าก่อนที่เราปิดล้อมตรวจค้นเนี่ยเอาเอาค่าเฉลี่ยกันยาบ้าเม็ดเท่าไหร่และขณะนี้เม็ดเท่าไหร่ ที่เรามาจนครั้งที่สี่แล้วเนี่ย
ครับ
จะได้เห็นความแตกต่าง
ครับขณะนี้กับที่ก่อนหน้านี้นะครับ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงครับในในยังอยู่ในสภาพราคาเท่ากันอยู่ครับ
เช็คถูกหรือยังเพราะผมเพิ่งกลับจากภาคแปดนะมันต่างกันเยอะนะเมื่อก่อนเม็ดละสี่สิบบาทตอนนี้ร้อยยี่สิบบาทแล้ว
ของของ
ปัจจุบันนี้ราคาประมาณ ห้าสิบบาทครับ ก็ราคายัง ทรงตัวแล้วก็สูงกว่านิดหน่อยครับ จบนำเสนอครับ
ครับเชิญต่อครับ
ครับต่อไปประจวบครับ
เรียนท่านประธานและผู้ร่วมประชุมทุกท่านครับ ในส่วนของจังหวัดประจวบนะครับก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่ประมาณราคาประมาณแปดสิบ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณราคาเจ็ดสิบแปดสิบยังใกล้เคียงอยู่ที่เดิมครับ
ครับเพชรบุรีครับ
ครับผมเอ่อในส่วนของเพชรบุรีครับเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนหน้านี้ประมาณเอ่อห้าสิบถึงแปดสิบนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย เท่าที่สอบถามเนี่ยเริ่มเริ่มมาแถวละสามร้อยแล้วคือสิบเม็ดสามสามสิบแต่ถ้าถ้าขายส่งอ่ะจะเป็นยี่เป็นเป็นยี่สิบบาทหรือห้าเม็ดห้าเม็ดร้อยครับตอนนี้ราคาขายขายส่งอ่ะ
ครับเชิญต่อ
อ่ะราชบุรีครับ
ถูกลงมา นี่การดมระดมของไม่ดีนะถ้าของดีก็ถูกลง
ก็กองสืบสืบจังหวัดได้ดำเนินการจับกุมมานะครับ ต้นปี หกห้า เนี่ยประมาณ ห้าสิบ บาทครับถึงถึง แปดสิบ บาท แล้วพอมาปลายปีเนี่ยเหลือ สามสิบ บาทครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อประมาณต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับมีการล่อซื้อเนี่ยก็แถวแถวหนึ่งยี่สิบเม็ดเนี่ยสองร้อย บาทก็คือตกมาเม็ดละยี่สิบบาทครับขออนุญาตกลับเรียนครับ
ณ ปัจจุบันราคา สิบห้าถึงยี่สิบบาทครับ ราคาลดลง
สมุทรสาครครับ
เรียนท่านประธานนะครับ ท่านผู้บังคับการนะครับ พื้นที่สมุทรสาครนะครับได้ดำเนินการตรวจสอบนะครับ ในส่วนของช่วงก่อน ที่เราจะมี ปฏิบัติการอย่างนี้นะครับ ในพื้นที่สมุทรสาครเนี่ยราคา ยาบ้าเนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ หลังจากที่มีปฏิบัติการ ที่มีการปิดล้อมตรวจค้นแล้วก็ การปฏิบัติอย่างจริงจังนะครับ ช่วงปัจจุบันเนี่ย ยาบ้านะครับจะตกราคาประมาณ ห้าสิบ บาทถึง เจ็ดสิบ บาทครับ ขออนุญาตนำเรียนครับ
ก็คือตกเม็ดละสิบห้าบาทที่ที่ที่เคยล่อซื้อครั้งสุดท้ายนะครับ แต่ก็มีหลายราคาครับขายเป็นเม็ดประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท แล้วก็มันจะมีเกรดหนึ่งก็คือขายเม็ดละหกสิบบาทครับมันมีการส่งยาหลายหลายหลายเกรดนะครับครับผม
เราดำเนินการปิดล้อมตรวจค้น ขยายเครือข่ายเนี่ยยาบ้ามัน ราคามันลดขึ้นไหมยังไงนะฮะ ผมผมไม่ไม่ตำหนิอะไรนะเพียงแต่ว่าให้เราเห็นถึง เอ่อความเป็นจริงอ่ะผมต้องการความเป็นจริงก็คือเราต้องถามคนเสพเฮ้ยเดี๋ยวนี้มึงซื้อเท่าไหร่หลังจากเราจับเขาเสพ เม็ดในพื้นที่เท่าไหร่ นะครับผมผมไปภาคแปด นะครับสองจังหวัดภูเก็ตและพังงาที่สอบถามนะครับแล้วก็สอบถามท่าน ท่านธีรยุทธ์ซึ่งรับผิดชอบในภาพรวมว่าภาคแปดราคามันเริ่มสูงขึ้น มันบ่งชี้ยังไงฮะมันเหมือนสมัยตัดตอนราคายาบ้าเม็ดละสามร้อยจากเมื่อก่อนเม็ดละร้อย ตอนนี้ภาคแปดเนี่ยหลังจากที่ก่อนหน้านี้สามสิบหรือสี่สิบ ตอนนี้โดดมาเป็นแปดสิบถึงหนึ่งร้อยในค่าเฉลี่ยนะฮะเราไม่เอาคุณภาพหมายถึงว่าตามภาพ คือมันจะตัวบ่งชี้ได้ว่าเมื่อเรามีการขยายจับกุมอย่างจริงจังแล้ว ยาบ้ามันหาซื้อยากราคาก็สูงขึ้นมันก็เป็น demand supply ซึ่งเป็นกลไกการตลาด นะครับมันจะบ่งบอกถึงว่าเราเอาจริงเอาจังประสิทธิภาพประสิทธิผลของพื้นที่แต่ละจังหวัดแต่ละโรงพักเป็นอย่างไร เพราะว่า ผมสงสารชาวบ้าน นะครับ ลูกน้องของผมรายงานมาเนี่ยตอนนี้เด็กเยาวชนมันติด นะครับเมื่อติดก็ขอเงินพ่อแม่ ไม่ได้ทำร้ายพ่อแม่ เดี๋ยวนี้ไปทำร้ายปู่ย่าตายายแล้วเพราะรู้ว่าคนแก่จะมีเบี้ย เบี้ยชราเบี้ยบำนาญของรัฐบาลที่ให้แต่ละเดือนเดือนละแปดร้อยหรือเท่าไหร่เนี่ย มันรู้เลยวันไหนออกมันไปรอเลยไม่ให้ก็ตบตีปู่ย่าตายาย นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะนั้นผมถึงบอกผมเน้นในเรื่องเครือข่ายเพื่อจะจับกลุ่มผู้ค้า รายย่อยและขยายไปสู่สู่รายใหญ่ นะครับผมไม่ได้เน้นเอาตัวเลขแต่ผมเน้นเอาความเป็นจริง ที่แตะต้องได้และชาวบ้านได้ประโยชน์แล้วเราได้บุญร่วมกัน แล้วเราทำเครือข่ายแล้วเนี่ยคดีอื่นก็ลดลง นะครับห้ากลุ่มเราก็รู้อยู่แล้วยาเสพติดเป็นสาเหตุ นะครับอันนี้ก็ฝากทุกหน่วยด้วยแล้วกันนะครับมีรายใหญ่ แล้วก็ยึดทรัพย์เอากฎหมายปงมาเล่น แล้วก็ให้สบสี่นะฮะผู้กำกับสอบสวนเนี่ยซึ่งมีประสบการณ์มีความชำนาญเก่งด้านการสอบสวนเนี่ยตั้งเป็นคณะทำงาน ลงไปนะครับเพราะนั้นสืบจังหวัดจะต้องมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ สืบภาคก็เอาแต่ละจังหวัด ในความรับผิดชอบของตัวเองนั้นเนี่ยมาดูรายใหญ่แล้วขยายผล นะครับฝาก ท่านรองผู้การหรือที่ปรึกษา ผู้ทรงวุฒินะครับที่รับผิดชอบช่วยกวดขันเร่งรัดด้วยแล้วกันนะครับ ก็ขออนุญาตปิดประชุมครับขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
Recording stop.